ยินดีต้อนรับอนาคตคนเก่งภาษาอังกฤษทุกคนเข้าสู่วิดีโอ Present Continuous นะคะสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาเคลียร์กันให้เข้าใจไปเลยว่า Present Continuous ที่กฎเยอะแยะมากมายเนี่ยสรุปแล้วทำยังไงถึงจะจำได้นะคะอ่ะเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ใครที่ยังไม่เคยรู้จักกันไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ พี่ชื่อพี่อุ้มเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่ 2 เอกภาษาอังกฤษนะคะ จะมาช่วยเราให้เก่งขึ้นในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ มาประโยคบอกเล่าโครงสร้างนะคะ ขึ้นต้นด้วยประธานอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ s บวก is am are บวก verb ing ให้จำไปว่า continuous เคยดูการ์ตูนแล้วจบตอนขึ้น to be continue ใช่ไหม โปรดติดตามตอนต่อไป continuous แสดงถึงความต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เอาไว้เล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่กำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ keyword คือคำว่ากำลังนะคะ ซึ่งจุดเด่นของ tense นี้เนี่ยคือกริยาเติม ing นั่นเองจำไปเลยว่าถ้าเจอ continuous เนี่ยยังไงก็ต้องเห็น ing แต่ว่า ing เนี่ยเขาเป็นเด็กน้อยที่ไม่สามารถยืนด้วยตัวคนเดียวได้นะคะ ต้องมีผู้ปกครองจูงมือเสมอจินตนาการภาพเลยเด็กน้อยที่ผู้ปกครองจูงมือโอเค โดยที่ผู้ปกครองของเขาคือ verb to be ค่ะ verb to be มีอะไรบ้าง is am are ใช่ไหม ถ้าเป็นช่อง 2 ก็ was were ถ้าเป็น infinitive ก็ be ถ้าเป็นช่อง 3 ล่ะ been been เติม n ด้วยนะ been e e n อ่ะ b e e n been โอเค อ่ะ ด้วยความที่ตรงนี้เป็น present continuous present เป็น was were ได้ไหมเป็นช่อง 2 ได้ไหมไม่ได้ ช่อง 3 ได้ไหมไม่ได้ infinitive ไม่ได้ present ต้องเป็น is am are เท่านั้น โครงสร้างมาเลยให้จำไปเลยว่าประธานบวก is am are แล้วค่อยตามด้วย verb ing โอเคเนาะทีนี้มาดู timeline กันหน่อย เห็นตรงนี้ไหมคะจุดสีนี้คือปัจจุบัน เป็นเหตุการณ์ที่สีเหลืองเลยค่ะกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน คือตอนนี้นี่แหละ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่จะใช้เป็น present continuous นั่นเองอ่ะหนึ่งใช้กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น หรือกำลังทำอยู่ในขณะที่พูด เช่น I am studying ตอนนี้กำลังเรียนหนังสืออยู่ และกำลังเรียนอยู่อย่างต่อเนื่องด้วย continuous คือกำลังทำอยู่อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนด้วยกันอยู่เลย ใช่ I am studying I am teaching กำลังสอนอยู่ อ่ะสองใช้กับพัฒนาการค่ะ หลายๆ คนไม่รู้ หลายๆ คนจะรู้แค่ว่า present continuous ใช้กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แต่จริง ๆ แล้วมันใช้ได้อยู่ 4 อย่างเลยนะ 1. กำลังเกิดขึ้นอยู่กำลังทำอยู่ 2. พัฒนาการค่ะ หรือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะว่าไอ้พวกนี้มันต้องต่อเนื่องทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เช่น Your English is getting better ภาษาอังกฤษของคุณดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันดีขึ้นเรื่อยๆ ตามเวลานะคะ เช่น พัฒนาการเด็กก็เหมือนกัน เช่น Your ใครดี your puppy เออลูกหมาของคุณ ลูกสุนัขของคุณ your puppy is growing fast เออ โตเร็วมาก ๆ เลย is growing fast ต้นไม้โตนี่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการเหมือนกัน อ่ะ 3 ใช้กับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ อ้าวพี่คะ ถ้ากำลังจะเกิดมันก็ต้องอยู่ในอนาคตสิ ทำไมไม่ใช้ future ล่ะ ทำไมมาใช้ present มันเป็นข้อยกเว้นค่ะทุกคน present continuous จะมีข้อยกเว้นอยู่ที่เราสามารถใช้มันกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้ด้วย แต่นะ ต้องเป็นเรื่องที่วางแผนไว้ มั่นใจว่าจะเกิดขึ้น มั่นใจว่าจะเกิดขึ้นนะคะ เช่น They are moving to a new house next week. พวกเขากำลังจะย้ายบ้านอาทิตย์หน้า จะไปบ้านใหม่อาทิตย์หน้า อันนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วเราก็วางแผนไว้แล้ว มั่นใจว่าจะเกิดขึ้น เพราะเขาอาจจะจองรถขนของไว้แล้ว ซื้อบ้านใหม่ไว้แล้วแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้เป็น present continuous ได้เลย แล้วจะมีอันที่ 4 อันสุดท้ายอีกหนึ่งอันค่ะ คือให้ระวัง non continuous verb non continuous non นี่แปลว่าไม่แล้วใช่ไหม ไม่ continuous verb คือกริยาที่ห้าม ต้องห้ามเลยนะ ห้ามเติม ing ห้ามเติม ing ยกเว้นเขาเป็น gerund ถ้าใครไม่รู้ว่า gerund คืออะไร ไปดูคลิป gerund เอานะ ห้ามเติม ing เด็ดขาด ยกเว้นเป็น gerund เพราะว่าเหตุผลนะคะ เพราะว่ากริยาพวกนี้ไม่สามารถมองเห็นความต่อเนื่องได้ค่ะ เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ามันต่อเนื่องไหม ด้วยตา หู จมูก ปาก มือของเรานะคะ ไม่สามารถสัมผัสมันได้ ไม่สามารถรับรู้ความต่อเนื่องของมันได้ เราเลยห้ามให้มันเป็นกริยาที่ห้าม continuous ไปเลย เช่นคำว่า love ค่ะ คำว่ารัก เราสามารถสัมผัสถึงความรักได้ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ด้วยใจนะ ด้วยสัมผัสทั้ง 5 ของเรา ตา หู จมูก ปาก มือ ได้ไหมลิ้นอะแถมปากที่นับลิ้นด้วยนะ ตา หู จมูก ปาก มือ สัมผัสความรักไม่ได้เนาะ เออ ตามจริงแล้ว ตามแบบ physical แบบเนี้ย เออ ทางกายภาพ เราเลยเรียกมันว่า non continuous verb เราไม่สามารถเห็นความต่อเนื่องของมันได้ ห้ามเติม ing นะคะ I love you เงี้ย ถูก แต่ I am loving you เงี้ย ผิด ไม่ได้นะคะ ตามหลักไวยากรณ์ ตามหลัก grammar ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยห้ามใช้ ถามว่ามีคนใช้ไหมล่ะ เอาชีวิตจริง มีนะ มีคนใช้นะคะ แต่ว่าไม่ถูกต้องค่ะ ใช้แบบเล่น ๆ กับเพื่อนอะได้ แต่ใช้ส่งงานอะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะ ใช้ทำข้อสอบโดนหักคะแนนแน่นอน โอเค ซึ่งใน description box ข้างล่างนะคะ พี่จะมีลิงก์เว็บไซต์ของเรา ซึ่งพี่จะรวบรวมคำศัพท์ทั้งหมดที่เป็น non continuous verb ไว้ให้เราแล้ว มีไม่กี่ตัวหรอกค่ะ ประมาณ 20-30 ตัว ไปท่องกันได้ ต้องจำเอานะคำพวกเนี้ย แถมให้อีกนิดนึงดีกว่าก่อนจะจบเรื่องบอกเล่า ให้ระวังด้วยความที่มันเป็น verb ing ใช่ไหม ตัวหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยๆ พี่จะเขียนให้ข้างล่างตรงนี้ละกัน ให้ระวังพวก going to ไว้ค่ะ going to บวกกรรมกับ going to บวกกริยา แปลไม่เหมือนกัน verb to be บวก going to บวกกรรมกับ verb to be บวก going to บวกกริยาตรงนี้นะคะ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าบวกกรรมเนี่ย กรรมเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคนสัตว์สิ่งของสถานที่ จะแปลว่าไป I am going I'm going ฉันกำลังไปถูกไหม I am going to somewhere เช่น I am going to Korea ฉันกำลังจะไปเที่ยวเกาหลี อันนี้คือแปลว่ากำลังจะไป แปลว่ากำลังไปนะคะ แต่ถ้าบวกกริยาเมื่อไหร่ เช่น I am going to study แปลว่าฉันกำลังจะเรียน กำลังจะเรียน อันนี้ I am going to บวกกรรม แปลว่ากำลังจะไป ถ้าบวกกริยา แปลว่ากำลังจะเฉยๆ บวกกรรมกำลังจะไปไหน บวกกริยากำลังจะทำอะไรก็ขึ้นอยู่กับกริยานั้นๆนะคะ แปลว่ากำลังจะเฉยๆ โอเคเนาะ อันนี้ก็กำลังจะไปเกาหลี อันนี้กำลังจะเรียน แค่นั้นเอง ระวังให้ดีนะ บวกกรรมกับกริยาไม่เหมือนกัน โอเค ทั้งหมดนี่ก็จบแล้วนะคะ เรื่องของบอกเล่า ทวนเร็วๆอีกสักทีหนึ่งโครงสร้างประธาน บวก is am are บวก verb ing แค่นี้เอง ใช้กับ 1 เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นหรือกำลังทำอยู่ในตอนที่พูดเลย 2 ใช้กับพัฒนาการหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง 3 ใช้กับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละ แต่มั่นใจนะว่าจะเกิดขึ้น และ 4 ระวังเรื่อง non continuous verb ให้ดี โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำให้มันเป็นปฏิเสธ ง่ายมากกฎข้อเดียวของการทำเป็นปฏิเสธใน present continuous นะคะ เติม not หลัง verb to be เติม not หลัง verb to be ได้เลย เสร็จจบ เติม not หลัง verb to be เช่น บอกเล่าเป็น they are playing พวกเขากำลังเล่นกันอยู่ they are playing ปฏิเสธเติม not หลัง verb to be verb to be คืออะไร คือ are ใช่ไหม เติม not they are not playing พวกเขาไม่ได้กำลังเล่นกันอยู่ กำลังทำอะไรกันก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไม่ได้กำลังเล่นกันอยู่แน่นอน เติม not หลัง verb to be ได้เลย จบแล้วนะคะ ปฏิเสธกฎข้อเดียวสั้นๆ เติม not หลัง verb to be แล้วจบ ต่อไปเป็นการทำเป็นประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถาม yes no ประโยคคำถาม yes no คืออะไร คือประโยคคำถามที่คนตอบจะตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้น คนตอบจะตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้น เช่น Are they playing? กำลังเล่นอยู่หรือเปล่า พวกเขากำลังเล่นอยู่หรือเปล่า คนตอบก็ตอบได้แค่เล่นอยู่กับไม่ได้เล่นอยู่ yes กับ no ใช่ไหม กินข้าวหรือยัง กินแล้วกับยังไม่ได้กิน นี่แหละค่ะ คือคำตอบแบบ yes กับ no yes no question คือคำถามที่คนตอบตอบได้แค่ yes กับ no การจะทำคำถาม yes no question กฎข้อเดียวอีกแล้วค่ะ ง่ายๆ ดึง verb to be มาไว้ข้างหน้าประโยค แค่นั้นเลย ดึง verb to be มาไว้ข้างหน้าประโยคแล้วจบ They are playing ดึงอะไรคะ are มาไว้ข้างหน้า Are they playing? Are they playing? แค่นั้นเลย Are they playing? ประโยคคำถาม yes no นะคะ ให้ขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามเสมอ จำไปเลยนะ ขึ้นเสียงสูงท้ายคำถามเสมอ แค่นั้นเองค่ะ ต่อไปเป็นประโยคคำถามแบบ WH question WH question คืออะไร คือคำถามที่คนตอบจะไม่ได้ตอบ yes กับ no ละ จะตอบเป็นข้อมูลนะคะ จะไม่ได้ตอบใช่หรือไม่ใช่ เช่น กินข้าวที่ไหน คนตอบจะตอบว่า ใช่ได้ไหม ไม่ใช่ได้ไหม ไม่ได้ คนตอบก็ต้องตอบเป็นข้อมูลใช่ไหมคะ เป็นสถานที่เนาะ กินข้าวที่ไหน ที่บ้าน ที่โรงเรียน ที่อะไรก็ว่าไป กินข้าวกับอะไร คนตอบก็ต้องตอบเป็นข้อมูลใช่ไหม กินอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่ yes กับ no แล้วWH question นะคะ ตัว WH เนี่ย ที่มาของคำนี้ก็คือคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH ทั้งหลายแหละ เช่น what where when why how เจอบ่อยมาก 5 ตัวนี้ what แปลว่าอะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ทำไม และ how อย่างไร เท่านั้นเอง WH question ให้วิธีการทำนะคะ ให้ทำเป็น yes no ก่อน ทำแบบนี้ให้ได้ก่อน ทำเป็น yes no เสร็จแล้วให้เอาคำในที่นี้คือ WH นะ WH word เช่น what where when why how เนี่ย เอาคำพวกนั้นน่ะมาไว้ข้างหน้า yes no question ได้เลย Are they playing? ทำเป็น yes no เสร็จแล้ว จะถามว่าเขากำลังเล่นอะไรกันน่ะ เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ตอนนี้ เติม what ไปข้างหน้าได้เลยค่ะ What are they playing? สังเกตไหมพี่ไม่ได้ขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคแล้วนะ ถ้าเป็น yes no ต้องขึ้นเสียงสูงท้ายคำถาม ถ้าเป็น WH ห้ามขึ้นเสียงสูงนะคะ พูดปกติได้เลย What are they playing? พวกเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ตอนนี้ แค่นี้เองค่ะ present continuous ง่ายๆ บอกเล่าประธานบวก is am are บวก verb ing ปฏิเสธเติม not หลัง is am are yes no ดึง is am are มาไว้ข้างหน้า WH ทำ yes no ก่อนแล้วค่อยเติม WH word ไว้ข้างหน้า yes no question ได้เลย แค่นี้ง่ายๆ ก็จบไปแล้วค่ะ present continuous ของเรา อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ต้องการตัวอย่างเพิ่มเติมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มีตัวอย่างเยอะมากคำอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลย อยู่ข้างล่าง description box จะมีเว็บไซต์เข้าไปสู่เนื้อหาของเราอยู่ฟรีทุกอย่างเลย แล้วก็มี non continuous verb แบบครบสมบูรณ์แปะไว้ให้ด้วย แถมนอกจากนี้นะคะ พี่จะมีแถมให้อีกนิดนึงในเว็บไซต์ก็คือ กริยาบางตัวมี 2 ความหมาย บางอย่างมี 2 ความหมายนะคะ เช่นคำว่า see see ที่ไม่ได้แปลว่าทะเลนะ แปลว่ามองเห็นนะ S E E see แบบเนี้ย แปลว่ามองเห็นใช่ไหม มันมีสองความหมายค่ะ แปลว่าเข้าใจก็ได้ แปลว่าเข้าใจกับมองเห็นได้สองอย่าง ซึ่งจะมีตัวหนึ่งใช้เป็น non continuous อีกตัวหนึ่งใช้เป็น continuous ได้ หลายคำมากเลยคำที่มีสองความหมายในภาษาอังกฤษเนี่ย เขียนเหมือนกันแต่สองความหมาย พวกคำพ้องรูปพ้องเสียงนะคะ เหมือนภาษาไทยเลย ไปดูได้ใน description box ข้างล่าง มีให้เยอะมากเลย ไปท่องจำกันเอานะ โอเคค่ะ สรุปแล้ววันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ present continuous ของเรา ถ้าใครอยากจะตะลุยโจทย์เรียนเนื้อหาแบบเจาะลึกเรียนเพิ่มเติมกับพี่อุ้มเนี่ย ก็ทำได้นะคะ ทั้งออนไลน์และตัวต่อตัวหรือเป็นกลุ่มก็ได้ จะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับความตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ฟรีได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย